เริ่มต้นเช้าวันใหม่ที่ฟูจินะคะทุกคน
นะคะเป็นสายเนื้อยกเว้นมุกนะคะ
ค่าเข้า0 บาท
ติด 1 ใน 4 ของโลกนะคะ
ร้านนี้เนี่ยประมาณ 1,000 บาทไทยนะคะ
ขับรถมาที่ทะเลสาบ และตอนนี้นะคะเราก็เดินทางเข้าสู่เมืองฟูจิคาวะค่ะทุกคน ซึ่งเราจะมาดูฟูจิซังของเราที่นี่กันค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะทุกคน เช็คอินกันก่อน
หลังจากเช็คอินแล้วนะคะ เราก็มาตามล่าหาปิ้งย่างกันค่ะ เพราะว่าเราทุกคนเนี่ยหิวกันมากๆเลย และเราก็มาพบร้านหนึ่งค่ะทุกคนน่ากินมาก
นี่นะคะมาแล้ว
รู้แต่ตอนเนี้ยพี่บอยกับปักอะหน้าแดงมาก
ในส่วนของเมนูนะคะ ที่นี่ก็จะสั่งผ่านแท็บเล็ตเลยค่ะ เราก็จะได้เห็นทั้งรูปแล้วก็ราคาด้วยค่ะ
อันนี้คือยากินิกุนะคะ เลิศอ่ะ
มันจัดมากเลยนะ
มันเข้ม และอันนี้เป็น เลมอนเนด รสชาติเหมือน ผสมสไปซ์อ่ะ
ผสมเกลือนิดๆมันออกเค็มๆปลายอ่ะ
นี่พริกไทยดำ เหมือนผสม
ปิ้งย่างที่สั่งมานะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเนื้อค่ะทุกคน เพราะว่าโต๊ะนี้นะคะ เป็นสายเนื้อยกเว้นมุกนะคะ ที่ไม่กินเนื้อได้แต่นั่งทำตาปริบๆไปค่ะ
เริ่มต้นเช้าวันใหม่ที่ฟูจินะคะทุกคนวันนี้ตอนเช้าเราก็ไม่เห็นฟูจิค่ะ เพราะว่าเมฆมันลงนะทุกคนก็เลยเปลี่ยนแผนค่ะ เปลี่ยนแผนจากที่จะต้องไปวัดนะคะเราก็ไปถ่ายรูปกับวิวฟูจิเราก็เลยได้มาที่นี่แทนแต่เป็นไป สวนสนุกวิวฟูจิ อากาศตอนนี้ก็ประมาณ 6-7 องศานะคะ กำลังหาทางเข้ากัน เข้าตรงไหน นี่ entrance นี่ entrance นี่ มาจ้ะ เราก็เข้าตรงนี้กันเลยจ้ะ ตอนนี้เราก็กำลังต่อคิวนะคะ เข้าไปที่เครื่องเล่น เวลาประมาณ 10 โมงกว่าๆก็คนก็เริ่มมากันแล้วนะคะ วันนี้คือวันอาทิตย์เนาะ เข้ามาในสวนสนุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน จริงๆแล้วว่าถ้าเราแบบเข้าฟรีก็คือแบบเขาก็ให้ ticket เรามาเลยนะคะ แต่ว่าเราจะเล่นเครื่องเล่นไม่ได้ ซึ่งถ้าเราถูกใจเครื่องเล่นไหนเราค่อยไปซื้อเอาข้างหน้าเครื่องนะคะ นี่เราก็เดินฟรีกันมาก่อนเลยจ้า ค่าเข้า0 บาทนะคะ แต่ค่าเล่นคือไม่ฟรีนะคะ
ภายในบริเวณสวนสนุกนะคะ ก็จะแบ่งเป็นหลายโซนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนเครื่องเล่นหวาดเสียวนะคะ โซนเครื่องเล่นเด็ก โซนร้านอาหารของกินนะคะ ซึ่งก็เรียกได้ว่าหลากหลายมากๆเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือเจ้าดังโงะค่ะทุกคนที่มีทุกที่เลย และที่เห็นอยู่ด้านหน้านะคะ ก็คือเครื่องเล่น roller coaster ค่ะทุกคนที่ติด 1 ใน 4 ของโลกนะคะ น่ากลัวมากๆ
เครื่องเล่นนี้นะคะ ก็จะหมุนทั้งหมด 14 ครั้ง แล้วก็ด้วยความเร็ว speed ที่ 126 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะทุกคน ใครที่ต้องการความเสียวความทึ่งความมหัศจรรย์ทางกายภาพก็นี่เลยค่ะทุกคน เพราะว่า high speed turn ด้วยเห็นไหม มันจะตีลังกาด้วยทุกคนเห็นไหมวงฟืบคือมันได้ทุกท่าทุกคนเราก็จะโดนแกว่งไปแกว่งมาอ่ะใครต้องการความเร้าใจเครื่องเล่นนี้
ที่สุดในโลก
เป็น with the greatest number of inversion in the third dimension coaster สรุปนะคะ เครื่องเล่นเนี้ยมุกไม่ได้ขึ้นนะทุกคน แต่ว่ามีน้องอะขึ้นนะคะ อ่ะปะก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ที่ติดอันดับของโลกนะคะ ที่ใครมาญี่ปุ่นแถวฟูจิเนี่ยต้องมาลองกันนะเครื่องนี้บรรยากาศข้างในก็คือที่ชอบมากก็เป็นพวกต้นไม้เนี่ยค่ะทุกคน เพราะว่ามันกำลังเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีแดง เครื่องเล่นที่นี่ก็มีหลากหลายมากๆเลยนะคะนี่ทุกคนเราก็มาได้นี่นะคะ เป็น potato นะคะ อยากกินเมื่อกี้เห็นเขาเดินกินกัน มาต่อคิวกัน มาแล้วเหรอ ใดๆคือเราต้องซื้อ ticket ก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาจ่ายตรงนี้นะ น่ากินอ่ะแซ่บ
หมดแท่งแน่นอน เคบับเหรอ
ตกประมาณ 150 บาทบ้านเรานะคะ เริ่มติดปากแล้วอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลอสันในตำนานนะคะ ทุกคนที่ด้านหลังเนี่ยของเขาจะเป็นวิวฟูจิค่ะ ซึ่งตอนนี้รถก็กำลังจะชนเรานะคะ เพราะเราขวางทางเขา นี่นะคะลอสันด้านหลังก็คือฟูจิ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือไม่มีภูเขาให้เห็นค่ะ เพราะว่าเมฆลงนะคะ สรุปอวสานลอสันค่ะไปเราไปรอต่อ ผ่านไปประมาณเกือบชั่วโมง
ยังไม่ได้กิน
ยังไม่ได้กินเลย
รอประมาณหลายคิวแต่ว่าอันนี้คิวต่อไปถึงเราละ
ใช่ ไปชั่วโมงครึ่งค่ะทุกคนสรุปเราถึงได้มาทานที่นี่นะคะ เมนูที่นี่ก็คือต้องสั่งผ่านแท็บเล็ตเท่านั้นนะคะ ซึ่งเราก็จะใช้โปรแกรม Google Translate ก็คือ Translate ต่อไปเลยจ้านี่คือเมนูนะจ๊ะ
ไม่เห็นมีน้ำเปล่าให้กินเลยแม่
น้ำปลา
สรุปคือเขามีเมนูภาษาอังกฤษนะจ๊ะ เราไม่ได้ดูกันเลย
ก็คือกดสุ่ม
ข้าวหน้าปลาไหลยัง
เอาแล้วค่ะ พี่จะสั่งคาราเกะไปด้วย
ใช
แล้วก็กิม่จิ
โอเค
เอานี้ไหม
เดี๋ยวค่อยก็ได้ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นเกลือนะคะ นี่ก็จะเป็นเกลือรสมัทฉะแล้วก็เป็นเกลือแบบ อะไรนะเป็นเกลือวาซาบินะคะ
ปกตินี่คือวาซาบิ
แล้วก็เป็นเกลือยูสุนะคะ
ยูสุ
นี่ก็เป็นเกลือปกติค่ะทุกคน ค่ะ มาแล้วค่ะอาหารของเราเทมปุระนะคะ เริ่มต้นด้วย
น้ำเหลือง
มะเขือม่วง โอเปอร์ชีนนะคะโอเปอร์ชีนมะเขือม่วง แล้วก็อะไรอ่ะลูกๆอ่ะ
ไข่
ไข่ แล้วก็
こちらがサバ
ซาบะซาบะ เนื้อ เขาพูดว่าซาบะนะจำได้ ซาบะปลา
こちらで、イダ天のお客様が鳥天ですね。
โฮริเตนเนสเน โอเค คนมาแล้ว นี่คือปลาไหลนะคะ ข้าวหน้าปลาไหลนะ กลิ่นดีอ่ะทุกคน ชามนี้ จานนี้เนี่ยประมาณ 1,000 บาทไทยนะคะ
1,000 ก็นั่นเนื้อ
เมื่อกี้นะคะ น้องเอามาแล้วคือซอสเทมปุระนะคะ เป็นซอสใสๆน้ำใสๆแบบนี้เลย แล้วก็มีมิโซะใช่ไหม
ใช่แล้วก็ซุปมิโซะ
นี่ ซุปมิโซะเป็นอะไรที่น่ากินมากอาริกาโตโกไซมัสอันนี้ไม่ใช่เด็กเสิร์ฟหรือว่าอะไรนะคะ อันนี้เด็กเอ็นจ้างมาพิเศษ <laughs> ความฝันของนางก็คืออยากเป็นบาร์โฮสนะคะ อยากทำงานในบาร์โฮส ใครที่แบบว่าสนใจอยากติดต่อได้รับคนแบบอยากรับคนเพิ่มก็ติดต่อน้องไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ <laughs> โดนไฟฟ้าเตะแน่เลยนี่ทุกคน อร่อยอ่ะ
เขาทอดแบบร่วนมาก
อร่อยเหมือนไก่ป๊อป KFC เลยอ่ะ เหมือนไหม
เชฟกำหมัดเลย
แต่อร่อยทุกคนมันจะกรอบมัน crispy มากเลย
เอบอกสูตร100 ปีแล้วเนี่ย
คิดสูตรเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อนใช่ไหม ชอบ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  งานดีมาก อะไรคืองานดีมาก คนอื่นไม่ต้องกินแล้วเนี่ยพี่จกจ้วงมาแล้วเรียบร้อย อูมามิ
หลังจากทานอาหารเสร็จนะคะ เราก็แอบมีความหวังว่าเราอาจจะได้เจอฟูจิบ้างเลยขับรถมาที่ทะเลสาบค่ะ แต่อย่างที่เห็นค่ะทุกคน
เราไปหาร่มแล้วเราไปเดินเล่นดีกว่า
พอทานอาหารเสร็จแล้วก็วาร์ปมาอยู่ที่ lake นะคะ หรือทะเลสาบริมฟูจินั่นเองทุกคน แต่ว่ามันไม่เห็นฟูจินะคะ เพราะว่าเมฆมันลงนะคะ แล้วก็ฝนก็ตก ตอนนี้ก็คือหนาวมากๆเลยนะคะ เย็นแบบยะเยือกอะ่ะ แล้วเราจะมา museum museum ก็ปิดอีกอะเคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะคะ มา เราไปเดินดูทะเลสาบกันดีกว่าว่ามันจะกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหนนะคะ หนาว ตรงนี้ก็เป็นทะเลสาบค่ะทุกคน แต่ว่าเขาไม่ให้เราเข้านะคะ ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ว่ามีน้องเป็ดเต็มเลยเห็นไหม เดี๋ยวเราไปเดินเล่นต่อกันดีกว่าค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 5:30ค่ะทุกคนใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อุโมงค์ต้นไม้แดงค่ะทุกคน จะสังเกตเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นต้นไม้สีแดงนะคะ แล้วเขาก็จะส่องไฟขึ้นมาเป็นเทศกาลของเขา แล้วก็จะมีโซนขายของนะคะ ตามที่เห็นเลยทุกคน ตรงนี้นะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าก็จะมีคู่รักของชาวญี่ปุ่นนะคะ พากันมาเดินเล่นนะไปค่ะ เฮ้ยทุกคนมันสวยจริงๆอะดูดิต้นไม้อะ อ่ะทุกคนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นฝั่งแบบ ของกินอะไรแบบนี้ที่เราได้กรุบกริบกรุบกริบนะคะ ありがとうございます。ソンコート。コート。ありがとうございます。素敵。บอกโค้ทสวยดีนะโคโตะ โคโตะนะคะ ไม่รู้เรื่องหรอกแต่ว่าโค้ทอ๋อโค้ทนะต้องเป็นโคโตะแน่นอน คือเสื้อนะคะ คาวาอิเนะคือน่ารักจังเลย เสื้อเธอน่ารักจังเลย นะเห็นไหม sense เรื่องการ survival ของฉันดีมาก ตอนนี้นะคะเป็นเวลา6 โมงเย็นนะคะ เรามา
ไม่มีที่ไปแล้ว
กินร้านอิซากายะกันนะคะ แถวโรงแรมคือไม่มีที่ไปแล้วทุกคน เพราะว่าฝนมันตก แล้วก็แบบที่เที่ยวคืออวสานหมดเลยที่เรา plan เอาไว้ มันก็ถอดยากมากเลยทุกคน แต่มันใส่สบายมากเลยนะ ความสูงฉันลงไป5 เซนเรียบร้อย นั่งนั่งไปกับพี่ จะได้มีบรรยากาศสด
เฮ้ย เองนั่งตรงนี้นะ เราต้องสู้ไงล่ะ เขาคนพิการ
อย่างว่าร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้าน local ร้านหนึ่งเลยนะคะ ที่แบบมีแต่ภาษาญี่ปุ่นทุกคน น้องจะสั่งอะไรกันมาจ๊ะ
ต้องการซาซิมิ
เฮ้ยจริงๆอาหารมันก็มีเยอะมากเลยนะดูดิเนี่ย
เนาะ
จริงๆคือมันก็เยอะเลยแหละ ดูมีน้ำส้มด้วย ที่แบบมันละดูน่ากินอ่ะ
เฮ้ยมันสุดยอด
เออ
ก็จะเอานี้ชุดซาซิมิ5ชิ้นนี้
เอาใช่
ก็ว่าจะไม่กิน